สวัสดีครับท่านผู้ชมอรุณสวัสดิ์นะครับวันนี้เช้าวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันยี่สิบห้านะครับหรือสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อคืนนี้มีคู่สำคัญอยู่หนึ่งคู่นะครับมีผลต่ออันดับคะแนนในตารางด้านบนนะครับ เอเวอร์ตันนะครับไปเยือนซันเดอร์แลนด์นะครับ เอฟเฟกต์คู่นี้ถ้าสมมุติว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยเก็บสามแต้มได้เนี่ยจะขึ้นไปรองจ่าฝูงทันทีเลยนะครับอืมถ้าหากแพ้ก็อยู่ที่เดิมแต่ว่าถ้าเก็บได้หนึ่งแต้มก็จะเลื่อนขึ้นมาอยู่อันดับสี่นะครับมีสาม choice ผลปรากฏว่าซันเดอร์แลนด์เสมอนะครับเปิดสเตเดียมออฟไลท์เสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าสุดมันในหัวตารางเลยทีนี้คะแนนไม่ได้ทิ้งกันเลยครับในฤดูกาลนี้ครับ ยกเว้นอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเขาไปละยี่สิบห้าแต้ม ตอนนี้เนี่ยถ้าไล่ลงมาตั้งแต่อันดับสอง สาม สี่ ห้าจนถึงอันดับที่สิบนะฮะโอ้โหไล่กันยังสุดมันเลย สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแต้มนะครับอืม ขออภัยครับทานกาแฟไปด้วย ถือว่า คู่คี่สูสีมากเลยครับ ฤดูกาลนี้เนี่ยแย่งพื้นที่กันมันแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ในสุดสัปดาห์ที่สุดมันมาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คู่แรก ที่ แข่งขันกันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานู้นนะครับคริสตัลพาเลสนะครับของ โอลิเวอร์การ์เนอร์เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเสมอ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสอง นะครับแล้วก็เบิร์นลี่นะครับแพ้กับอาร์เซนอลปืนใหญ่ไปศูนย์ประตูต่อสองก็ทำให้ปืนใหญ่เนี่ยขึ้นไปเป็นอันดับที่หนึ่งแล้ว ส่วนไบรตันนะครับถล่มลีดยูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์ ฟูแล่มนะครับเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้สามประตูต่อศูนย์แม่ก็ถือว่า กลับมาได้อย่าง น่าชื่นชมนะครับฟูแล่มนะครับสถิติพอกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับสี่นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับมาชนะกันนัดนี้แหละสเปอร์นะครับคู่ยักษ์ใหญ่ดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอน แพ้กับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อ่าแล้วก็เนี่ยฮะแชมป์เก่าลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อศูนย์ เวสต์แฮมนะครับเจ้าขุนค้อนนะครับ อ่าเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้สามประตูต่อหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้านะครับเอาชนะ บอร์นมัธไปได้สามประตูต่อหนึ่งและเมื่อคืนล่าสุดซันเดอร์แลนด์เสมอกับเอเวอร์ตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่คือผลล่าสุดในนัดที่สิบนะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันเลยนะครับอาร์เซนอลนะครับหลังจาก เก็บชัยชนะ เก็บชัยชนะ ได้สองประตูต่อศูนย์เหนือต่อเบอร์ลี่ก็ทำให้มียี่สิบห้าแต้มทิ้งห่าง คู่ต่อสู้นะครับ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลไป สี่คะแนนเลยครับห่างกันหกคะแนนแล้วขออภัยหกคะแนนแล้วสิบเก้ากับยี่สิบห้า แมนซิตี้นะครับหลังจากที่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองนะครับมีสิบเก้าคะแนนนะครับเช่นเดียวกันกับลิเวอร์พูลขึ้นมาอยู่อันดับที่สามนะครับ หลังจากเฉือนเอาชนะวิลล่าไปได้ศูนย์ประตูต่อสองนะครับที่แอนฟิลด์นะครับสองประตูต่อศูนย์ ที่แอนฟิลด์มีอยู่สิบแปดแต้มนะครับแข่งหกแพ้สี่นะครับส่วนแมนซี่เนี่ย แข่งสิบชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ ก็ทั้งสองทีมนี่โหแย่งชิงพื้นที่กันน่าดูนะส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ย ถือว่า ต้องไปดูหลัง หลัง Boxing Day นะครับก็คือปีใหม่นะครับหลังปีใหม่จะยืนหยัด ระยะทางได้ เหมือนเดิมหรือไม่นะครับเนื่องจากหลังจากนั้นแล้วนักเตะจะชอบเจ็บนะครับอชอบเจ็บเป็นธรรมชาติของพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วแล้วก็ทุกลีกอยู่แล้ว เอาถึงว่าเออเร่งซื้อ ช่วงเปิดตลาดเร่งซื้อมาเสริมเพราะว่าเนี่ยนักเตะเจ็บเนี่ยก็เร่ง เร่งพัฒนาเยาวชนนะครับเพื่อที่จะให้ขึ้นมาหลัง หลังจาก หลังจากเขาเรียกว่าอะไรกำศึกมาแล้วก็มันจะมีเจ็บมีอะไรเนี่ยมาทดแทนกันได้อะไรประมาณนี้เสริมทัพกันได้นะครับเพื่อให้ทีมไปต่อได้นะครับซันเดอร์แลนด์นะครับสิบแปดแต้มเช่นกันนะครับหลังจากเสมอกับเอเวอร์ตันมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแข่งสิบชนะห้าเสมอสามแพ้สองนะครับ บอร์นมัธนะครับหลังจาก ไม่เข้าเป้าครับทำผลงานไม่เข้าเป้าแพ้แมนซีไปหนึ่งประตูต่อสาม ที่อิติฮัดสเตเดียมก็มีสิบแปดคะแนนเท่าเดิมนะครับแต่ว่าหล่นจากรองจ่าฝูงลงมาอยู่ที่ห้านะครับแข่งสิบ ชนะห้าเสมอสามแพ้สองมีสิบแปดแต้ม สองนัดที่แพ้ก็แพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็มาแพ้แมนซีนะครับส่วนสเปอร์แล้วหลังจากแพ้เชลซีก็อยู่อันดับที่หกครับอืม ก็ คืนนี้ดึกๆนะครับมีตารางฟาดแข้ง ยู ซี แอล นะครับมี ลิเวอร์พูลด้วยครับหนึ่งทีมนะครับที่จะฟาดแข่งกันคืนนี้มีอาร์เซนอลด้วย ส่วนเจอใครไปดูอีกคลิปหนึ่งครับแอดมินทำคลิปไว้เมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆนะครับตารางการแข่งขันของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มีอยู่สิบเจ็ดแต้มนะครับสเปอร์นะครับส่วนเชลซีนะครับ ผู้ที่เฉือนเอาชนะสเปอร์ก็อยู่ที่เจ็ดนะครับอยู่ที่หกที่เจ็ดเลยนะครับลอนดอนคู่นี้นะครับ สิบเจ็ดคะแนนเช่นกันนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอ้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขออภัยปีศาจแดงนะครับ เก็บได้ เก็บเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับจากการเสมอสองประตูต่อสองต่อฟอเรสต์นะครับต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็มาอยู่ตรงนี้แหละฮะในล่าสุดแล้วมาอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งสิบชนะห้า เสมอสองแพ้สามนะครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้มในห้านัดเนี่ยแมตช์ที่ชนะนะชนะแชมป์เก่าด้วยหนึ่งนัดนะครับ ชนะลิเวอร์พูลที่คาแอนฟิลด์เลยครับสองประตูต่อหนึ่ง อันดับต่อไปคืออันดับที่เก้าครับเออเริ่มมาแล้วหน่อยหนึ่งโอลิเวอร์การ์เนอร์นะครับคริสตัลพาเลซแรงๆมาช่วงแรกนะครับแล้วก็ มาวูบวาบวูบวาบแล้วก็มาสะดุดตรง ไอ ช่วง ห้านัดล่าสุดนะครับเก็บได้ หกเจ็ด แต้มนะครับอืมแพ้ไปซะสองนะครับเสมอหนึ่งชนะสองมีสิบหกแต้มนะครับแข่งสี่ชนะสี่แพ้สองนะครับ ไบรตันนะครับไบรตันเนี่ย เออนัดที่แล้วมาดีนะ เก็บสามแต้มได้ถล่มลีดไปสามประตูต่อศูนย์ที่ เอเม็กซ์ Stadium นะครับก็เนี่ยอยู่ลำดับที่สิบเนี่ยครับแข่งสิบชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับมีอยู่สิบห้าแต้มนะครับ แอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลก็อยู่ตรงนี้แหละครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับ แข่งสิบชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับมีอยู่สิบห้าแต้ม เบนฟอร์ดนะครับ อยู่อันดับที่สิบสองนะครับอ่าเบนเบนฟอร์ดนี่แพ้คริสตัลพาเลสมานะครับ ก็อยู่อันดับที่สิบสองอ่าที่เดิมแข่งสี่แข่งสิบชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้านะครับมีอยู่สิบสามแต้ม นิวคาสเซิลนะครับ หลังจากแพ้เวสต์แฮมมาหนึ่งประตูต่อสามที่ลอนดอนสเตเดียมก็อยู่ที่ตรงเนี้ยอยู่ที่สิบสามไม่ขึ้นอ่ะอืม มีอยู่สิบสองแต้มแข่งสิบชนะสามเสมอสามแพ้สี่นะครับ มีอยู่สิบสองแต้มแต่ตารางใน ยู ซี แอล เนี่ยอยู่ในโซนที่เข้ารอบอัตโนมัตินะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่แปดนะครับอ่าอยู่อันดับที่แปดของ ตาราง ยู ซี แอล ก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าเข้ารอบอัตโนมัตินะครับอยู่เฟสหนึ่งนะครับเฟสหนึ่งเฟสสองเขาจะไปเพย์ออฟกันเฟสสามคือตกรอบนะครับ อันดับที่สิบสี่หลังจากเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับเอเวอร์ตันก็อยู่ตรงนี้แหละฮะอืมแข่งสิบชนะสามเสมอสามแพ้สี่นะครับ มีอยู่สิบสองแต้มตามด้วยฟูลแลมนะครับอ่าเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับสำหรับฟูลแลมแหมสถิติที่ว่าเท่ากันกับลิเวอร์พูลเลยก่อนหน้านี้ แพ้มันแพ้มันรวดเลยสี่นัดชนะวูฟละสามประตูต่อศูนย์ ก็แข่งสิบชนะสามเสมอสองแพ้ห้านะครับมีสิบเอ็ดแต้มลีดนะครับหลังจากแพ้ก็อยู่อันดับที่สิบหกนะครับตามหลังฟูลแลมไป แข่งสิบชนะสามเสมอสองแพ้ห้านะครับ เบิร์นลี่นะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดก็ยัง ยังอันตรายหลังจากวูบวาบวูบวาบชนะมาสองนัดรวด ก็มาแพ้นัดนี้นะครับเบิร์นลี่ เปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลพอเข้าใจได้ถ้าอาจหากไม่เจออาร์เซนอลอาจจะชนะนี่เดาไป แต่ว่าความเป็นจริงคือแพ้ละ แข่งสิบชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หกนะครับมีอยู่สิบแต้มนะครับเหนือโซนตกชั้นอยู่สามแต้มเหนือเวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮมหลังจากคว้าสามแต้มได้เนอะหนีบวยตารางมาแล้วหนีรองบวยตารางมาแล้วแข่งสิบ ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดนะครับมีอยู่เจ็ดแต้มฟอเรสต์นะครับหลังจากเก็บหนึ่งแต้ม ที่ซิตี้กาวจาก จากปีศาจแดงได้ว่างั้นเนอะเพราะว่าปีศาจแดงเขาแรงกว่าว่างั้นมีอยู่หกแต้มนะครับแข่งสิบชนะหนึ่ง เสมอสามแพ้หกนะครับอืม วูฟนะครับแพ้อย่างต่อเนื่องนะครับสถิติก็สามนัดล่าล่าสุดนะแพ้รวดเลยเปลี่ยนโค้ชแล้วมั้งณขณะนี้นะครับ แต่รอรอ confirm ว่า เป็นใครเห็นแวบๆจำไม่ได้นะเห็นแวบๆนะครับแต่ว่ารอประกาศเป็นทางการดีกว่า แข่งสิบเสมอสองแพ้แปดนะครับมีอยู่แค่สองแต้มนะครับ จะเป็นเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลที่แล้วนะครับแต้มไม่ถึงสิบแต้มนะครับต้องหล่นลงไปแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนชิพขออภัย อ่านี่คือทั้งหมดนะครับล่าสุดนะครับนัดที่สิบนะครับ ก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดมินเอาตาราง นัดที่สิบเอ็ดมาให้ชมครับให้มันให้มัน ต่อเนื่องกันไปนะครับส่วนคืนนี้รอลุ้นลิเวอร์พูลนะครับกับเรอัลมาดริดนะครับว่าจะเป็นยังไงก็เตะตีสองหรอวะคือต่อวันพุธตีสองตีสาม ตีสามอ่าต่อวันพุธ วันนี้วันอังคารอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปทำงานมาแล้วก็นอนอ่าแล้วก็มาตื่นตีสามมาเชียร์ลิเวอร์พูลพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับขออภัยเป็นโอลด์แทฟฟอร์ดยังไงเล่า ที่แอนฟิลด์ที่แอนฟิลด์นะครับ ที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยชนะรวดนะครับสามนัดอยู่หัวตารางอยู่ท้ายโซนหัวตารางอยู่ อยู่ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับที่หนึ่งเนี่ย เป็นแชมป์เก่านะปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่แล้วก็ที่สองก็จะเป็นแอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นเรอัลมาดริดหรือไม่นะครับแต่ว่าทั้งหมดอ่ะคือคว้าสามแต้ม ตลอดสามนัดก็คือเก้าแต้มส่วนลิเวอร์พูลนะครับ อยู่อันดับที่สิบนะครับอยู่อันดับที่สิบนะครับ เป็นรองแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่นะครับอยู่ในเฟสสองนะครับมีอยู่ มีอยู่หกแต้มนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวไปดูไปดูคลิปอีกทีนึงเพื่อความแน่นอนก็ไปดูคลิปอีกทีหนึ่งนัดนี้หวังว่าจะ จะเก็บสามแต้มในนัดล่าสุดนะไปแพ้ให้กับกาลาตาสลายได้ยังไงครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ที่อิสตันบูลอ่ะสำหรับวันนี้ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไปทำงานนะครับผมสวัสดีครับ